สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาแจกสูตรไอศครีมโบราณ แต่สูตรไม่โบราณค่ะ ขั้นตอนวิธีการทำก็ไม่ยุ่งยาก แต่รสชาติไอศครีมออกมาก็จะเนื้อนุ่มละมุน อร่อยลงตัวสุดๆไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลย ต่อไปเราก็จะมาเตรียมส่วนผสมกันค่ะ ก็จะมีทั้งหมดประมาณนี้ จากนั้นก็ตั้งหม้อ ยังไม่ต้องเปิดไฟนะ เสร็จแล้วใส่หัวกะทิ ในวันนี้เราใช้เป็นกะทิกล่องค่ะ ใครจะใช้เป็นกะทิคั้นสดก็ได้ เอาตามสะดวกที่เรามีเลยนะ เสร็จแล้วใส่แป้งข้าวโพด ถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้เป็นแป้งข้าวเจ้าได้ค่ะ ในส่วนของกะทิ ใครที่อยากให้มีกลิ่นหอมที่ชัดเจน แนะนำให้ใช้เป็นกะทิคั้นสดจะดีที่สุดค่ะ เสร็จแล้วใส่น้ำเปล่า ในขั้นตอนนี้เราจะใส่น้ำเปล่าลงไปผสม เพื่อจะได้ลดความเข้มของกะทิค่ะ นมข้นจืด ถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้เป็นนมจืดธรรมดาได้ค่ะ หรือจะตัดออกใส่เป็นหัวกะทิแทนก็ได้นะ พอใส่ส่วนผสมลงไปครบแล้ว ก็ให้เราคนไปจนกว่าตัวแป้งจะละลายดีค่ะ ย้ำเลยนะ อย่าเปิดไฟนะคะในขั้นตอนนี้ เพราะตัวแป้งยังไม่ละลายดีค่ะ พอคนจนแป้งละลายเราก็จะเปิดไฟ ในขั้นตอนนี้จะใช้เป็นไฟกลางค่อนอ่อนค่ะ พอเปิดไฟเสร็จนะคะ ในขั้นตอนนี้ก็ให้เราคนตลอดเวลาอย่าหยุดมือนะ เพราะจะทำให้ตัวแป้งติดก้นหม้อและก็ไหม้ค่ะ ที่สำคัญตัวแป้งจะจับตัวกันนะ ดังนั้นจะต้องคนตลอดเวลา เราก็จะคนไปจนกว่าส่วนผสมของเราจะเดือดขึ้นมาค่ะ ตอนนี้เราก็ได้คนจนส่วนผสมเดือดขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะปิดแก๊สค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะไม่ใช้เวลาต้มนานนะ เพราะเราไม่ต้องการให้น้ำกะทิแตกมันค่ะ พอปิดแก๊สเสร็จเราก็จะใส่น้ำตาลทรายขาว ความหวานก็สามารถปรับเพิ่มได้ตามความชอบค่ะ เกลือป่น เสร็จแล้วก็ให้เราคนจนกว่าน้ำตาลทรายจะละลายดีค่ะ พอเราคนจนน้ำตาลทรายละลายดีแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่กลิ่นใบเตยน้ำกะทิลงไปผสมค่ะ จะได้ช่วยเพิ่มความหอมนะ ส่วนคนไหนที่ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ส่วนคนไหนที่ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็คนผสมให้เข้ากันดี พอคนจนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะนำมาเทใส่ภาชนะไว้ก่อนค่ะ พอเทใส่ลงไปหมดแล้วเราก็จะพักไว้ให้คลายร้อน พอพักไว้คลายร้อนดีแล้วนะคะ เราก็จะนำไปแช่ไว้ในช่องฟิต ส่วนระยะเวลาอันนี้ก็กำหนดไม่ได้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับตู้เย็นของแต่ละบ้านด้วยค่ะ สรุปก็ให้เราพักไว้ให้แข็งตัวนะคะ ตอนนี้เราก็ได้แช่ไอศกรีมของเราไว้แข็งตัวดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะพักไว้สัก หนึ่งถึงสอง นาที เพื่อให้เนื้อไอศกรีมได้นิ่มค่ะ ตอนนี้เราก็ได้พักเนื้อไอศกรีมของเราไว้นิ่มดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมีดปลายแหลมค่ะ มาทำให้เป็นชิ้นเล็กๆ เวลานำไปปั่นจะได้ปั่นง่ายนะ ในขั้นตอนนี้เราจะนำเนื้อไอศกรีมของเราไปปั่นด้วยค่ะ จะได้ทำให้เนื้อไอศกรีมของเรามีความนุ่มละมุน พอเราได้เนื้อไอศครีมเป็นชิ้นแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำส้อมค่ะมาบดเพื่อให้เนื้อไอศครีมของเราได้ละเอียดกว่านี้ เพราะตอนที่เรานำไปปั่นเนื้อไอศครีมของเราจะได้ละเอียดง่ายค่ะ พอเราได้เนื้อไอศครีมชิ้นเล็กแล้วนะคะ เราก็จะนำมาปั่นค่ะ ในขั้นตอนการปั่นนะคะ ก็ให้เราปั่นจนกว่าเนื้อไอศครีมของเราจะละเอียดดีค่ะ พอเราปั่นจนเนื้อไอศครีมของเราละเอียดดีแล้วนะคะ เราก็จะนำมาเทใส่กล่องบรรจุแบบนี้ค่ะ เราก็จะใส่เนื้อไอศครีมของเราลงไปให้หมดเลยนะคะ ส่วนท่านไหนที่ไม่มีกล่องแบบนี้ก็สามารถใส่ภาชนะอย่างอื่นได้ค่ะ เอาตามสะดวกที่เรามีเลยนะ พอใส่ไอศครีมลงไปหมดแล้วนะคะ เราก็จะใช้ไม้พายปาดให้หน้าเรียบเนียนเลยค่ะ พอใช้ไม้พายปาดจนเรียบแล้วนะคะ เราก็จะกระแทก สามถึงสี่ ที เพื่อไล่ฟองอากาศออกจากตัวไอศครีมของเราค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำฝามาปิด จากนั้นก็นำไปแช่ไว้ในช่องฟรีซค่ะ เพื่อให้เนื้อไอศครีมของเราแข็งนะ ตอนนี้เราก็ได้แช่ไอศครีมของเราจนแข็งตัวดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำออกมาพักไว้ให้นิ่มก่อนนะ เพราะในขั้นตอนนี้เนื้อไอศครีมของเรายังมีลักษณะที่แข็งค่ะ ยังตักไม่ได้นะ เราก็จะพักไว้ให้นิ่มก่อนค่ะ ตอนนี้เราก็ได้พักไอศครีมของเราไว้จนนิ่มแล้วนะคะ พอที่จะตักได้แล้วเราก็จะนำมาตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ พอตักไอศครีมลงไปเสร็จเราก็จะตักถั่วเขียวซีกเลาะเปลือกที่เรานึ่งสุกแล้วนะคะ โรยตกแต่งหน้าไอศครีมของเราค่ะ หรือใครจะใช้เป็นอย่างอื่นก็ได้นะ เอาตามความชอบหรือตามที่เรามีเลยค่ะ ส่วนท่านไหนที่ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ ทานเฉพาะไอศครีมก็อร่อยแล้วค่ะ ไอศครีมกะทิของเราก็อร่อยชื่นใจมากเลยค่ะ เนื้อไอศครีมมีความเนียนนุ่มละมุนลิ้น ส่วนรสชาติก็จะออกมาหวานกำลังดีนะคะ ใครที่ชอบหวานมากกว่านี้ก็สามารถปรับเพิ่มน้ำตาลได้ตามความชอบค่ะ ในสูตรที่เราให้ในวันนี้อร่อยลงตัวมากเลยนะคะ อยากให้ไปลองทำกันดูค่ะ ส่วนวันนี้เราก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ